อาโนเวชั่น
เซเลบคนดังอย่างเงี้ย
มือขึ้นละหมุนหมุน
ชูมือขึ้นบอกไปมาตามมือขึ้นละหมุนหมุนหมุนชู
โอ้โห น่ารัก พามาเจอเด็กๆทีไรนี่กลมกลืนนะครับ สนุกสนานตลอดเลยสองคนนี้ วันนี้ครับเรามาที่โรงเรียนอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะมาหาน้องๆหนูๆอนุบาลเนี่ยแหละครับผม มาถามว่าเด็กๆเนี่ยเขากลัวอะไรกันบ้าง
เรื่องของเด็กๆนี่ต้องถามผมสิครับไม่ต้องมาถามเด็กๆหรอก
จริงหรือเปล่า
กลัวใช่ไหม
ครับ
เด็กๆนี่ต้องกลัวหลักๆ ก็ต้องกลัวผี
เออใช่
กลัวงู
เฮ้ยน่ากลัว
กลัวไม้เรียว
เฮ้ยเจ็บ
กลัวความมืด กลัวความเดียวดายกลัวสังกะสี
เฮ้ย
กลัวตู้คอนเทนเนอร์
เฮ้ย
กลัวเสาบ้านกลัวไม้ประดู
เดี๋ยวมีแต่เด็กอย่างคุณแหละครับกลัวไม้ปั่นหูกลัวตู้คอนเทนเนอร์เนี่ย
อ้าวเหรอ
สิ่งหนึ่งนะครับที่เด็กๆเนี่ยมักจะกลัวกันเลยนะครับผมเข็มฉีดยา เอาเด็กๆใครกลัวเข็มฉีดยาบ้างยกมือ
โอ้ยกลัวกันหมดเลย
ทำไมถึงกลัวมัน
โอ้ยอย่าว่าแต่เด็กเลยครับพี่ก้อง
ครับ
ใครเขากลัวเข็มฉีดยากันทั้งนั้นแหละพี่
ไม่ต้องกลัวแล้วครับ เพราะว่ามันมีเข็มฉีดยาที่สามารถทิ่มเข้าไปในเนื้อเรา แล้วไม่รู้สึกอะไรเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจริงเหรอพี่
ไม่เจ็บ
จริงเหรอ
เออใครไม่เจ็บ
แล้วถ้าเกิดพี่บอกว่ามีเข็มฉีดยาที่ฉีดเข้าไปแล้วไม่เจ็บน้องแอนนาเชื่อไหม
ไม่เชื่อ
ไม่มีอะค่ะ เพราะว่ามันเป็นเหล็กอะมันก็ต้องเจ็บทั้งนั้นนะคะค่ะ
น่าจะมี เพราะว่าเดี๋ยวนี้การแพทย์เขาไปก้าวไกลแล้ว
บางคนก็เจ็บเหมือนกัน บางคนก็กลัวเจ็บค่ะ ถ้ามีก็จะดีมากแบบ เราแบบไม่เจ็บอะเรามาฉีดยาได้ตลอดอะเราไม่กลัวเข็มอะอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
ใครอยากได้เข็มที่เจาะเลือดแล้วไม่เจ็บมั่งยกมือ
งั้นไปหาเข้ากันเลย
คุณฟูจิช่วยด้วย
ตอนนี้ครับผมมาถึงแล้วครับที่โอซาก้านะครับทำไมถึงมาโอซาก้าเพราะว่ามาเจอคุณฟุกุดะนะครับเขาบอกว่า เขาคิดค้นเข็มที่ฉีดแล้วไม่เจ็บนะครับ อย่างผมครับผู้ชายอกสี่ศอก เข็มเหรอคุณจริงกลัวこんにちはタイのテレビの藤崎です。あ、すみません。
どうも。
よろしくお願いします。เป็นผู้ค้นพบคิดค้นเข็มแบบไม่เจ็บครับตื่นเต้นจังเลยอะ <laughs> ผมว่าไม่เจ็บจริงหรือเปล่า
นั่นแน่ นี่ความรู้สึกล้วนๆเลยนะครับ คุณฟูจิ สงสัยจะฝังใจเกี่ยวกับเรื่องเข็มแน่ๆเลย
例の針見せてください。
これです。
これですか？ฮะนี่นะ คือเข็มไม่เจ็บ
และนี่ก็คือเข็มเจาะไม่เจ็บ หน้าตามันไม่ได้ละไม้คล้ายเข็มที่เราเคยเห็นกันมาก่อนเลย ออกจะเหมือนของเล่นเด็ก สีสันสดใสซะมากกว่า แถมจิ้มลิ้มซะด้วย แตกต่างจากเข็มเจาะเลือดโดยทั่วไป แต่เป็นเข็มเจาะเลือดที่ใช้ในปัจจุบัน จะเห็นเข็มที่แหลมๆโชว์ตัวอยู่ตลอดเวลา ใครเห็นก็เป็นอันต้องกลัวกันทุกคน แม้กระทั่งผมก็ยังกลัวครับ แต่ อาโนเวชั่น เข็มเจาะไม่เจ็บของเรา มองดูดีๆ ยังไม่เห็นเข็มเลยครับเนี่ย อุบ้า อุบ้า แล้วเจาะไม่เจ็บอีก ต้องบอกว่าสุโค่ยนะ
これなんですけど、開発するきっかけはどんなきっかけなんですか？
いわゆる子供の頃から注射されるとか、それ検査するときに注射針使いますね。
ええ、はい、はい。
และจุดเปลี่ยนก็เกิดขึ้น เขานึกสงสัยไปถึงแมลงชนิดหนึ่งที่ร้ายกว่าเสือ มันก็คือยุง ยุงนั่นเอง ว่าทำไมเนาะพวกยุงสามารถเจาะดูดเลือดเรา โดยที่เราแทบไม่รู้สึก คือกว่าจะรู้ก็บริจาคเลือดเข้าท้องพวกมันไปแล้ว นี่จึงเป็นไอเดียสุดบรรเจิดเถิดเทิง หลอดไฟความคิดสว่างติดดังปิ้ง เขาจึงเริ่มทำการศึกษาปากของยุง ยุงกับเข็มมันมาเกี่ยวกันได้ยังไง ก่อนจะไปไขความลับนั้น คุณฟูจิมีเรื่องตื่นเต้นมาโชว์ก่อน
これが針で
そうです。
握ったら痛くない。
握ったら痛くないかに
痛くない。はい。
握ったら
はい。
刺さるはずが刺さりません。
ああ、はい。
血が出ない。チクッとしますけど。
はい。เขาครับก็เอาเข็มมาเตรียมให้ผมบอกว่านะฮะกำแล้วนะฮะไม่เจ็บ อันนี้จริงว่าเนี่ยมีเข็มต้องพันเข็มอะแค่เข็มเดียวผมก็ไม่ไหวแล้วอะ
แท่งนี้มันคืออะไร เอาไว้ทำอะไรล่ะครับ ทำไมดูน่ากลัว โอ้โห มันเต็มไปด้วยเข็มแหลมๆ เป็นร้อยเป็นพันอัน แล้วเอาไม้กำเล่นแบบนี้มันจะดีนะครับ
เพื่อทดสอบดูว่าไม่เจ็บนะลองดูเหงื่อออกที่มือเลย
ミラクル。
いきますเอาละครับ
เฮ้ย จะกำกันแบบนี้เลยเหรอ สรุปว่ามาทดลองเข็มไม่เจ็บ หรือมาทดลองความเหนียวของอาจารย์คงกันแน่ เพื่อคุณผู้ชมเนี่ยถึงกับทุ่มเทขนาดนี้ ถ้าเลือดไหลซิบๆก็ตัวใครตัวมันนะคุณเพ่
โอ้ไม่เจ็บ นี่ผมกำเข็มนะพันเข็มเลยนะเนี่ย ไม่เจ็บอ่ะอ๋อนี่เปิดให้ดู
แม่เจ้าโว้ยกำทั้งมือแบบนี้แต่ไม่รู้สึกอะไรเลยเนี่ยนะ สิ่งที่อยู่ตรงหน้าคุณฟูจิเนี่ยไม่ใช่เครื่องอะไรหรอกนะครับ มันคือเข็มไม่เจ็บนี่แหละ เขารวมเอาไว้เพื่อทดสอบเข็มว่าได้คุณภาพตามที่ต้องการหรือไม่ รับรองได้เลยว่าไม่เจ็บชัวร์
ครับก็ตอนนี้นะครับถึงเวลานะครับ10ปากว่าไม่เท่าตาเห็นนะครับถึงเวลาแล้วจะต้องลองดูนะครับว่าเข็มไม่เจ็บเนี่ยฮะ จะไม่เจ็บจริงอย่างที่ว่าหรือเปล่านะครับคุณหมออย่าเอาให้ผมเจ็บนะ <laughs> นะครับคุณหมอ กลัวเข็มมาก
คุณหมอท่านนี้หน้าตาคุ้นๆแถมดูท่าแล้วเหมือนอยากจะจิ้มฟูจิซังของเราเป็นพิเศษยังไงก็ไม่รู้
OK ですか？
อย่า อย่าพึ่งคุณหมอダメですよもうダメダメหมอเบาๆนะเบาๆนะ
คุณฟูจิไม่ยอมให้เจาะก็แง่ละใครละจะยอมให้เอาเข็มมาจิ้มกลัวเจ็บกันทุกคนจนหมอต้องหลอกต้องล่อจนหมอต้องหลอกล่อเอ้านั่นสาวญี่ปุ่นน่ารักเอ้าและแล้วก็อาศัยช่วงทีเผลอเจาะเข็มเข้าไปที่นิ้วคุณฟูจิไอ้ยางานนี้คุณฟูจิต้องสะดุ้งร้องเจี๊ยกแน่ๆ
อ๋อเจาะแล้วเหรอ ไม่รู้เรื่องเลยอะ
นี่คือการทดลองที่อยู่ในการดูแลของแพทย์คุณผู้ชมไม่ควรนำไปเล่นกันเองนะครับ
เข็มนะครับดูสิครับว่าก่อนใช้ก็จะไม่เห็นเข็มหลังใช้ก็จะไม่เห็นเข็มรู้สึกอีกทีเลือดออกแล้ว
สุดยอดเรียกว่าถูกจิ้มไม่รู้ตัวเลยว่ากันเถอะ ไอเดียไม่ธรรมดาเพราะการค้นคว้าทำให้รู้ว่าปากยุงที่เรานึกว่าเป็นจะงอยแหลมแบบเข็มเนี่ยจริงๆแล้วมันมีลักษณะคล้ายกับเลื่อยคือมีรอยหยักไปตลอดแนวความยาวของมันเมื่อเจาะเข้าไปในเนื้อรอยหยักเหล่านี้ก็จะช่วยกระจายแรงตึงตัวทำให้เข็มสัมผัสกับเนื้อเยื่อของเราน้อยกว่าเข็มที่เป็นท่อเรียบๆซึ่งมีพื้นสัมผัสมากกว่าและทำให้เจ็บปวดและอีกหนึ่งความพิเศษของ อาโนเวชั่น เข็มเจาะไม่เจ็บก็คือเมื่อเจาะแล้วจะไม่มีร่องรอยของบาดแผลอีกด้วยเอาเข้าไปคิดได้ยังไงลูกเพ่ สำหรับวัสดุที่มาใช้ทำตัวเข็มก็ไม่เหมือนใครเพราะว่ามันเป็นพลาสติกที่ผลิตจากวัตถุดิบธรรมชาติอย่างกากของแป้งข้าวโพดซึ่งสามารถทำลายทิ้งด้วยการเผาไฟฝังดินทิ้งไว้หรือแม้แต่นั่งดูปล่อยให้มันย่อยสลายเองหลังช่วงเวลาหนึ่ง ที่คิดใช้วัสดุแบบเนี้ยก็เพื่อสุขอนามัยในการใช้เข็มเพราะว่าเข็มที่เป็นโลหะตามปกติเมื่อใช้เสร็จแล้วอาจจะเป็นพาหะการนำเชื้อที่ติดมากับเลือดไปสู่คนที่สัมผัสกับเข็มหลังการใช้งานและมันก็ไม่ได้เอาไว้จิ้มพร่ำเพรื่อนะเพราะว่าปลายเข็มเนี่ยถูกออกแบบมาให้ซ่อนอยู่ในกระเป๋าและพอใช้งานแล้วมันก็จะหดกลับเข้าไปข้างในไม่โผล่ออกมาตำใครซีซัว ต่อไปการใช้เข็มก็จะไม่สร้างความลำบากใจกับคนที่กลัวเข็มอีกแล้วไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่ลองคิดดูว่าถ้าหากนวัตกรรมแบบนี้แพร่หลายออกไปก็คงจะมีประโยชน์เพิ่มขึ้นอีกหลายเท่าตัวเช่นผู้ที่มีความจำเป็นจะต้องเจาะเลือดเพื่อตรวจเป็นประจำอย่างผู้ป่วยเบาหวานก็จะไม่ต้องเจ็บไปเจ็บมาซ้ำๆเพราะถ้าจำเป็นต้องเจาะทุกวี่ทุกวันเนี่ยจะปวดจะพรุนขนาดไหนไม่อยากจะนึกเลย
อาโนเวชั่น
ยอดเลยครับ
เท่มากๆเลยครับ เอาหลักการจากปากยุงเนี่ยมาพัฒนาเป็นเข็มเจาะเลือด
ครับ
หลังจากนี้ก็เจาะเลือดไม่เจ็บแล้วไม่รู้ตัว
ใช่เลยหลังจากนี้ตรวจร่างกายบริจาคเลือดนี่ไม่เจ็บอีกแล้วสบาย
เออ ครับ โอ้ยอย่างนี้เดี๋ยวเราพาก๊อตจิไปเจาะเลือดกันดีกว่า <laughs> ไม่น่ากลัวแล้ว พักกันสักครู่ครับเดี๋ยวกลับมาล้ำกันต่อ
และช่วงหน้ากลับมาล้ำก่อนเข้านอนฝันหวานกับสิ่งประดิษฐ์คิดทำไมอย่าได้พลาดความฮาที่จะมาพร้อมกับความล้ำสักครู่เดียว อาโนเวชั่น